สวัสดีครับก็มาพบกับผมนายกล่องส้มคนเดิมวันนี้จะมาเล่นเกม Distraint part ที่สองแล้วเอ้ย part ที่สามแล้วเกี่ยวกับครับโอเค มาจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ โอเคฉันต้องการกาแฟก่อนแล้วก็ค่อยใส่สูตรทีหลังนะ save งัวเดินไปเดินไปเดินไปกาแฟกาแฟกาแฟ อ่ะ เครื่องชงกาแฟใหม่ของฉันดีแล้วทูเขาสั้น กับปุ่มเดียวก็เพียงพอไม่ต้องเอาน้ำจากที่ประหลาดประหลาดมาแล้วรู้ละสุดยอดไปเลยอ่ะโทรศัพท์ นั่นมันอย่าบอกนะว่า ฮัลโหล นี่ไพ่พูดนะครับคุณไพ่เหรอ เออนี่สเกวาพูดนะ เออผมโทรมาจากสถานดูแลผู้สูงอายุนะของคุณกุสวิงอ่ะ เออเออทุกอย่างโอเคหรือเปล่าครับอ่าเธอเป็นลมเนี่ยแต่ว่า เธอค่อนข้างโอเคแล้ว ผมเดานะครับเธอบอกให้ผมมาหาใช่ไหม น่าประทับใจมากคุณมิสเตอร์ไพแน่นอนครับ มันก็มีความหมายกับเธอมากแน่เลยอ่ะ เออได้โปรดช่วยมาหน่อยได้ไหมครับอ่าได้ครับแน่นอนครับผมจะไปหาเธอครับ ขอบคุณนะครับคุณไพ ผมจะบอกให้เขารู้นะคะนะครับ ขอบคุณครับที่โทรมาหาผมเนี่ย อะ ความฝัน ความฝันเกี่ยวกับความรู้สึกผิดนั้นเป็นจริงสินะ save โดนโดนโดนกาแฟกาแฟแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เธอทำถูกต้องแล้วลูกรัก โอ้ จะจะไม่ลืมมันนี้เลยนะโอ้ดูสิเจ้าหนูตัวน้อยของเราโอ้ฉันเห็นแล้วง่ายที่รัก เอ้ลูก ทำไมไม่สนใจเอ่อคงจะไม่ใส่ใจสิ่งที่พวกเราดื่มกาแฟของลูกไปอ่ะ กาแฟก็สั่งเยี่ยมไปเลยนะ เออไม่หรอกครับ ตั้งแต่ที่คุณมาที่นี่ผมเดาว่า คุณมีบางอย่างที่สำคัญที่จะบอกผมสินะ อย่างถูกต้องแล้วลูกรัก คุณค่าคุณเออคุณค่าลูกกำลังตามหาความร่ำรวยอยู่สินะการไล่ตามความร่ำรวย แล้วก็ โดยการที่ให้คนอื่นออกไป อืมอืมว่าเกี่ยวกับเกิดอะไรกัน อะไรคือสิ่งที่พ่อพยายามจะบอกลูกล่ะ ลูกอะกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะจากการทำมันเนี่ย ผมคิดว่าผมรู้นะว่าคุณหมายความว่าอย่างไง แต่ว่าผมยังเลิกตอนนี้ไม่ได้ผมใกล้ที่จะสำเร็จแล้วอ่ะ แล้วคุณกอกวิงลา พวกเราก็ยินว่าเธออาการไม่ค่อยดีนะ ต้องไม่ไม่คิดหรอกว่าเธอกำลังแบบ ซีวูเดเทอร์บี พี่คิดว่าเธอควรที่สมควรที่จะอยู่ที่บ้านของเธอเองอ่ะ ผมรู้มันค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับเธอเลยนะ บางทีอืมบางทีลูกก็ต้องเข้าใจเองนะว่า ถ้าเกิด เคยเห็นสภาพตอนนี้ก็อาจจะทำอะไรสักอย่างนะ อืมเธอก็ควรไปดูนะว่าคุณกอดวินเขาเป็นยังไงนะ เฮ้ยไม่ต้องมาทำให้มาผลักดันผมเลยผมไปแน่นอนแล้วไม่เหรอลูกไม่เหรอลูก พวกเราทำแง่ พวกเราก็แค่คิดว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุดของลูกแล้วนะ เสียงไม่เหมือนสกูบี้ดูเลยสัตว์ <laughs> ขอโทษครับผมรู้ดีแหละ เห็นไหม เธอควรจะมีความพยายามบ้างอย่างนี้นะที่รัก หืม มีใครอยู่บ้านเหรอครับผมมาตามหาคุณไพ่อ่ะ โอ้ยให้ตายเถอะ กูเสียกูเป็นบ้าแล้วโอเคโฟกัสซะ ดื่มกาแฟก็ไอ้นี่ แต่งตัวกันแล้วฉันต้องไปเร็วๆแล้ว อ่ะดื่ม ได้เขากาแฟที่ดีใช่ไหมเลยฉันไปใส่ชุดแล้วก็ออกไปละไม่อาบน้ำหรอเพื่อน อ้ายบ้าเลยอืม ผมว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วโอเคไปหาคุณก๊อฟวิ่งกันหวังว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ คือเราที่เราเห็นพ่อแม่คือมันเป็นความรู้สึกผิดของเรา ผมเดินทางเพื่อจะไปพบกับคุณก๊อตวิน ผมเกลียดตัวเองแต่ว่าบางที ถ้าเกิดผมปลอบเธอแล้วก็ บางทีผมจะสามารถทำให้จิตใจตัวเองนั้นสงบลงได้อะ เออสวัสดีครับมีใครอยู่ที่นี่ไหมผมมาหาคุณก๊อตวินครับ อ่าพูดถึงเซอร์ ไม่มีใครอยู่เลย เออเป็นไงบ้างครับ โอเคดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอ้ผมจะไปแล้วครับ หิมะ ไม่รู้นะว่าพวกเขากำลังดูแอปแกะอะไรสักอย่างอยู่ ไอแฮม เออออกออกถอยไปหน่อยนะครับ ไม่ไหวอ่ะเขาหลับเป็นก้อนหินเลยอ่ะ เอ๊ะทำไงดีนะ อืมไม่มี อืมฮึ เอาไงต่อดีนะ เอาเดินผ่านไปได้ยังวะ เพื่อ โอเคเข้าห้องนี้ห้องอะไรเอ่ยโอ้ยทำไมมันล็อกอย่างนั้น ไม่มีทางที่จะผ่านมาทางนี้ได้อะ โอ้เข้าได้เฉย อะไรวะเนี่ย นี่โปรแกรมบ้าอะไรเนี่ยนี่รายการบ้าอะไรฉันควรจะออกไปซะ โอเคผมจะเสียงลงนะเพราะผมเสียงเริ่มแหบแล้วช่วงนี้ โอเคก็มันฝรั่ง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  อ่ะฉันขอปฏิเสธฉันฉันจะไม่ทำอาหารอะไรแล้วไม่มันฝรั่งเหรอ skill ของฉันจะทำให้สูญเปล่านะฉันขอปฏิเสธ ฉันต้องการว่าผู้หญิงที่ดีกว่านี้ มันคงจะดีถ้าเกิดมีเนื้ออยู่ตรงนี้และจากนี้ไปซะไปซะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจข้างใน ฉันไม่ใช้แน่นอนอ่ะ ฉันไม่ต้องการล้างมือตอนนี้ มึงล็อกอ่ะ เออสวัสดีครับผมกำลังหงุดหงิดอยู่นะมันมีแค่มันฝรั่งกับมันฝรั่งอ่ะอ๋อใช่ผมได้ยินบทสนทนาของพวกคุณแล้ว Saving Decoy เขาบอกว่าประหยัดอ่ะเพื่อการนั้นอ่ะ แต่พวกคนอ่ะสมควรได้รับอาหารที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ไม่พิสูจน์เองผมพิสูจน์เองไม่ได้หรอกเพราะว่าผมมีแค่มันฝรั่งอ่ะขอโทษนะไปซะ โอ้ขอโทษไปไปใกล้ๆ ดุดันจังอ่ะ โอเคผมเริ่มไอ้นี่แล้ว ผมรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะโทษทีครับผมอาจจะไม่คือโดนเข้า part หนึ่ง part สองนะ มีใครอยู่ไหมครับไม่มีใครตอบ นี่อะไรเนี่ย โอ้ว้าว ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงบางอย่างเฮ้ยเจ้าหนู เอ่อ เอ่อทำการคำขอของตาแก่นี่หน่อยได้ไหม ขอโทษครับคุณเป็นใครเนี่ย ฉันเป็น เอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อภารโรงอ่ะ โอ้ผมชื่อว่าไพครับยินดีให้รู้จักครับแล้วก็แน่นอนครับแล้วคุณต้องการอะไรอ่ะ โอ้ฉันกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ไฟฟ้ามันก็ดับอ่ะฉันเดาว่าเออวงจรมันคงจะดับลงไปนะแล้วก็มันมี fuse box อยู่ตรงแถวใกล้ห้องครัว ไปดูให้หน่อยได้ไหมเนี่ย เออผมคิดว่าผมยังไม่ยังไม่รีบนะทำไมจะไม่ล่ะครับ เออขอบคุณมากเจ้าหนู โอเคฉันจะให้ยืมกุญแจนะอย่าไปบอกใครซะล่ะ โอเคครับผมจะรีบกลับมาครับ งอ ให้กุญแจแบบงงๆ save ตรงนี้ก่อน เดินเข้าไป คือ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  น่าจะตรงนี้ปะห้องที่ล็อกอยู่เอ๊ะ ออกห้องน้ำไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องนี้ไหม ฉันเปิดประตูแล้ว โอ้โหมืดตึ๊บ นี่ก็เป็นฟิวบ็อกแน่ไหนดูซิโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ก็ง่ายอย่างนี้เลยเหรอหนึ่งสองสามอ้าว หนึ่ง สองสามอ้าว นี่ เอ๊ะไม่ใช่เหรอ หนึ่งสองสามอ้าว มันก็เป็นหนึ่งสอง ห้า เอ้ยเอ้ย โอ้โหแล้วให้ยากเย็นทำไมโอเค ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้ว โอเคไปหาคุณลุงก่อนเลยว่าถ้างั้น เราช่วยเขาแล้วเขาน่าจะให้อะไรสักอย่างหรือไม่ก็ไม่ก็เอ้ย เกิดชายงิ่งไอ้เหี้ย โอ้คลิปเองเหรอ ไอ้เหี้ยไม่หลอนนี่แล้วอ่ะมึงหลอนตลอดเลยอ่ะมึงเลิกหลอนแล้วไอ้เหี้ยกูหายเหนื่อยเลยเมื่อกี้ เจอกูหายเหนื่อยอย่างทีกูดุ้งขึ้นมาเลย แม่ย้อย เออ เขาทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลคุณลุง เฮ้ยเฮ้ยอ่ะคุณก็จะโง่ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้แล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อกำลังทำลายศพไง ศพใครวะน่ะ อ๋อก็แค่ของแกแก เขาตายไปเมื่อไม่กี่วัน มันถูกกว่าฮะเนี่ยใช้แบบนี้ได้ โอ้ยรู้สึกปวดใช่ไหมอะไรกัน ไม่ไม่มีอะไรฮะไม่มีฮะ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะโอ้ยเฮียแม่งหั่นศพอย่างนี้เลยเหรอ เออ มีใครอยู่ไหมไม่มี ฉันไม่รู้จะพูดยังไง เอ๊ะเดินเข้าไปใกล้ อ่าฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยแต่ว่าก็กล้าหน่อยแล้วละ ร่างกายแกเป็นด้วยศพเลยโอเคมันควรจะทำได้แล้วโอเคโอ้โหผมยังเดินหาเมื่อกี้ใช้พลังงานใช้ได้ประมาณห้าทีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดินไปเดินมาเหนื่อยเหมือนกันนะ โอเคโอเคง่ายเนื้อแล้วต้องเอาไปให้เจ้าหมองั่งสินะ แกแกมันเป็นเนื้อคนนะเพื่อน จะกินจริงๆเหรอ มันมันมันจะไม่เป็นไรเหรอเพื่อนเพื่อนเพียไพ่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 นายคิดดีใช่ไหมไพ่ เออ เออโอเคนะฉันได้เนื้อมาอ่ะเนื้อวัวนะ ไม่คิดฉันคิดว่างานน่าจะเหมาะกับงานดีนะใช่ไหมล่ะ ก็ดูหน่อยอ่าใช่บิลเลียงสวยงาม เนื้อแล้วก็เติมไงเมนูยังงอนจะโง่ของงาเออจะโง่โอเคจะทำอาหารแล้วไงด้วยความยินดีครับ แล้วไงต่อ อ่า ไอ้แฮมขอหายไม่ไม่เขาดับ ฮะ คุณพาโลอย่างนี้ โอ้ไม่ไง เขาลากศพไปแล้ว โอ้โหเลือดเห็นเลือดไปงี้ตามตามมันเลย ไอ้บ้าเลย เมื่อกี้คุณพาลงไปแล้ว ก็แปลว่าเราห้องยังว่างใช่ไหม ไปสำรวจกัน โอ้ไม่ก็ อ่า รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสิ่งนี้ อะไฟดับเหรอ แล้วผมเดินเข้าไปในความมืดแล้วเนี่ย ออกไหมเพื่อน เขาแก่คุณเขาทำอาหารเสร็จยังฮะเสร็จแล้วเหรอ อ๋อผมเก่งเหนือดีแล้วในที่สุดผู้คนก็จะได้อาหารที่เขาต้องการให้พูดนะผมมาที่นี่เพื่อเจอคุณโกวิงอ่ะ เออผมขอเอาอาหารให้เธอได้ไหมอ่ะ จูจูจู ขอบคุณนะจ๊ะหนูอ่ะเอาอาหารให้เธอซะขอบคุณนะครับเชฟ ครับเอาเป็นไงบ้าง โอเค คุณกูวิ่งยังไง นี่แหละประเด็น ห้องนี้ผ่านไม่ได้ โอ้ย room service เอาอาหารไหมฉันเหรอฉันหิวนะ ใช่ครับเออผมเข้าไปไหมเอาเลย คุณไม่ใช่คุณโกวิงเนี่ย อ๋อฉันเก่งว่าคุณจะมาถึงห้องแล้วนะที่รัก เออเออขอโทษเลยครับมันแม่ของมันจะอ่ะให้ครับอาหารคุณ ขอบคุณนะที่รัก โอเคงั้นผมจะไปมันเป็นเวลางานเป็นงานที่คนเข้ามาแล้วก็มาหาฉันเนี่ยเออผมก็ ฉันคิดว่านี่มันสองเดือนไปแล้วนะตั้งแต่ที่หลานฉันสายฉันหลานฉันมาหาฉันอ่ะ เออผมต้องแต่ว่าฉันก็ไม่ยิงเขามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะ ฉันคิดว่าเขาคงจะเก่งงานไปแล้วแหละมั้ง งั้นก็ดีใจที่ได้ยิง กับเด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อเขาชื่ออะไรนะ เฮเลนหรือเปล่าโอ้ผมไม่ ไม่อ่ะฉันคิดว่าน่าจะเป็นเฮลกานะอ๋องั้นดีเลยครับแต่ว่าฉันจะ พ่อของเธออืมก็ พ่อของเธอทำไอ้นี่หักนะ ฉันหวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะเออผมก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรครับเออโชคดีครับ เฮ้ยนี่มันเป็นวันลมที่แย่ที่สุดเลยอ่ะ จะพูดไปไหนดวงกำลังจะมาในเร็วมามาเร็วมากงั้นปีนี้อ่ะอ่ะครับขอบคุณครับคุณผู้หญิงเออผมขอผมขอตัวก่อนนะครับ โอ้ งั้นฉันก็จะไปนี่แล้ว ฉันเข้าใจเธอนะว่าเธอต้องไปไงแต่ว่าเอา เอางี้ไปด้วยนะสำหรับการพูดคุยที่การที่เธอมานั่งฟังฉันพูดคุยแบบไม่เรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย อ๋อคุณครับ ผมก็หวังว่าคุณจะไม่เป็นไรนะครับ อ๋อคอเบล เอาไว้ก็กิ่งเรียกสินะแล้วเขาเอาไปทำอะไรอ่ะเพื่อน มึงเอาไปทำอะไรเฮ้ย นี่ไงเอาไปทำอะไรไง โอ้โหเชี่ยมึงเลือกมึงมึงทำความสะอาดอย่างเงี้ยนะพาโลง สวัสดีพี่อ่าในที่สุด อ่าผมรู้ผมรู้ฟังนะมันมีประตูอยู่ข้างหลังบาร์เด็กนั่นน่ะผมคิดว่าผมทิ้งก็บอกกันไว้ที่นั่นผมเผลอทำบอกวางไว้ที่นั่นอ่ะ อ่า อ่าใช่ผมเอาเอาไม่ไหมอ่ะ เอาเยี่ยมเลยผมก็หวังงานนี้ เป็นไงบ้างอ่าใช่ทางรู้เหมือนกันมึงคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ my god ก็ยี่มันน่ากลัวจริง อ่าเปิดแล้วผมครับ อ่ะ โอ้ให้ตายเถอะ นี่เธออยู่มางานแค่ไหนกันแล้วเนี่ย ผู้คน เออคนที่เนี่ยดูแลเขาอย่างกับพวกไอ้แมวจรจัดเลยอ่ะฉันไม่คิดว่าเธอต้องตามกลับมาแล้วนะ เอาไปให้คุณคุณกู๊ดวิงดีกว่าไอ้เชี่ยไอ้วิวกับเชี่ยไอ้ไอ้ไพ่กับเชี่ย อ้าวประตูไม่เปิดเอ้า ฉันรู้สึกแย่กับเธอจังเอานี่ไปนะ บางทีฉันอาจจะทิ้งกระดิ่งไว้ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ แล้วคุณกูวิ่งไปอยู่ไงวะ เอาเอาให้เขาไหม เธอเธอเป็นหมาที่ดีมากเลยนะแต่ว่าดอกไม้นี่เหรอเอ้ยเฮ้ยเชี่ยมันเสียงวิวนี่หว่า เอ๊ะ ตู้เอ๊ะมีอะไรอีกด้วยอ่ะ hanger ไม้แขวนเสื้อ มาทำอะไรอ่ะเพื่อน แล้วผมว่ามันเสียงเสียงบ้านผมแล้วแหละน่าจะมีเสียงฟ้าร้อง ถ้าทำไงได้อ่ะเงี้ย อืมเอาตีเขาด้วยไหมแผงเสื้อคงไม่ดี ฮะใครอ่ะ ก็อย่ามาเหยียบตรงนี้นะมันกันโสโครกอยู่อะที่รักโอเคครับ ดูสิผมได้อะไรเธออืมมันก็เป็นไม้แขวนเสื้อที่ดูแฟนซีดีนะที่รัก อ๋อรู้แล้วแล้วแล้วโอ้โห นี่ครับ ผมรู้แล้วโคนันใกล้กับสิ โคนันครับผมเป็นโคนันครับผมรู้ครับว่าไม้แห่งเสื้อเอาไปทำอะไรครับ พีวีมันเป็นหิมะใช่ไหม เอาไม้แห่งเสื้อไป เอ๋สวย หรืออะไรอะบอส <laughs> โอเคก็ไปหา แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปฉันต้องหาดอกไม้ให้เธอ มันจะสุภาพมากกว่านะกูมีแล้วดอกไม้เอาไป คุณกุ๊กเวงนี่พายเองครับขอเข้าไปง่ายไหมครับอ้าวได้เลยเข้ามาได้สิ เป็นไงครับ ผมงั้นทั้งหวาดระแวงแล้วก็กลัว ไม่รู้เลยว่าผมจะต้องเจอกับอะไรบางทีเธอจะโทษผมเหรอ อืมผมตั้งใจเลยว่าผมคิดไว้ว่าเธอต้องคิดอย่างนั้นแน่ๆ ผมรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกสมเพชตัวเอง ผมเอาดอกไม้ให้คุณครับเป็นไงบ้างครับคุณกุสวิง โอ้เธอไม่ต้องขนาดนั้นหรอกขอบคุณนะที่รัก ฉันซาบซึ้งใจมากที่เธอมาหาฉันนะ โอ้ขอบคุณนะครับเอ่อคุณนาย เออผมยังรู้สึกแย่เลยที่ทำให้คุณ เอ่อเอาบ้านไปจากคุณอ่ะ ผมไม่ควรทำอย่างนั้นเลยอ่ะหยุดนะพ่อหนุ่ม เออไม่ต้องโทษตัวเองหรอกถูกครับคุณกุ๊กวิงแต่นั่นมันมีความหมายของผมนะครับแต่ถึงอย่างนั้น เออผมทำอะไรให้คุณได้บ้างเหรอครับอะไรก็ได้เลยอ่ะ ไม่ฉัน ฉันมีฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ฉันแค่อยากจะหาคนที่กล้าคุ้นๆมาก่อนที่ฉันจะจากไปอ่ะนะ โอ้คุณนายอย่าคุณไม่สมควรที่เป็นอย่างนั้นนะเออผม ผมมาเป็นคนที่ไม่เอาไหนแล้วก็เป็นกุ้ย แต่ว่าทำให้ผมถ้าปล่อยให้ผมทำสิ่งที่ถูกต้องเถอะครับ คุณอ่ะ สามารถย้ายไปอยู่ที่บ้านผมได้นะ ผมจะดูแลคุณเอง มันไม่มากแต่ว่ามันก็ดีกว่านะแบบเนี้ย โอ้ เธอนี่เป็นเด็กหนุ่มที่สุภาพจังเลยนะ แต่ว่าฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกจ้า เธอมีชีวิตที่ดีแล้วก็ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันน่ะเหรอฉันแก่แล้ว ฉัน คงอยู่ได้ไม่นานหรอก เออคุณนายครับอย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ ไม่ฟังฉันนะเจ้าหนุ่ม อย่าโทษตัวเอง แล้วก็เป็นหนุ่มที่กล้าที่กล้าหาญด้วยนะ <laughs> ตายเหี้ย เอาเถอะนะขอขอรีบกันขอรีบกันไอ้เหี้ยเหนื่อยหมดแล้ว แล้วก็ทางกลับกัน ก็มาหาฉันแล้วก็ อีกไม่นานฉันก็คงไปหา พ่อสามีของฉันอีกรอบแล้วแหละเออ เออคุณนายครับผมจะมาหาคุณคุกสัปดาห์ครับ คุณเรียกโคเรียกผมได้เลยครับถ้าคุณต้องการที่จะคุยอ่ะ ขอบคุณนะเจ้าหนุ่ม อ๋อ คือวิวก็รู้สึกเอ้ยไม่ใช่วิวเหี้ย กบปากเองมันคือไพ่เออไพ่ก็คงรู้สึกผิดนั่นแหละครับ ผมเกือบไปแล้วอ่ะ อีกมีวันมองเงมีชื่อหนึ่งแล้วก็อีกตาแรงกว่ากันหนึ่ง มันมีบางอย่างบางอย่างต้องเปลี่ยนไป ข้างในตัวผมมีบางอย่างพยายามที่ทำให้ผมหยุดมันซะ ผมเมินสิ่งนั้นไปผมไม่หยุด แล้วก็คุณจรเป็นชื่อสุดท้ายของผม โอ้โอ้ มีใครอยู่ไหมอ๋อประตูโดนแจมอ่ะ ถ้าเกิดกูกูเปิดโอ้โหสภาพบ้านนี่เฮียบ้านผีสิงแล้วเพื่อน เกม save ไม่ว่าจะมาทำไงโอเคครับสวัสดีแข่งในตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ